สบายดี สวัสดีกันมาทุกคนทุกคน วันนี้ก็พบกับช่องของ
ดีมด้าสาวน้อยล้องชาน
วันนี้ทุกคนน้องดีมเลิกโฮงเฮียนเนาะ ก็สิไป พ่อน้องดีมว่าสิพาไปซื้อตู้ ตู้หยังก็พ่อ
ตู้ใส่อันอาหาร
อ๋อ
ตู้ใส่อาหาร
ตู้ใส่อาหาร
ใส่ถ้วยใส่ບ່ວງ
แล้วก็ใส่ถ้วยใส่ບ່ວງພ້ອມເນາະ. ມື້ນີ້ຖືວ່າຊິໄປຊື້ເຄື່ອງເຂົ້າເຮືອນຄົວນະທຸກຄົນເນາະ.
ແມ່ນ.
ຕູ້ໜ່ວຍດຽວ.
ອໍ ແມ່ນລະທຸກຄົນ ຊື້ຕູ້ອັນເຂົ້າເຮືອນຄົວ ເພາະວ່າໄປໃສ່ຖ້ວຍໃສ່ບ່ວງ ຫຼືໃສ່ອາຫານແຫຼະເນາະທຸກຄົນເນາະ. ດຽວໄປ ເຮົາຈະໄປຊື້ຢູ່ແຖວຕະຫຼາດໃໝ່ຫຼືຕະຫຼາດເກົ່າ?
ແຕ່ວ່າພໍ່ໃຫ້ເພິ່ນເຮັດໄວ້ໃຫ້ແລ້ວ.
ເອີ ສ້າງແບບອັນສ້າງໃໝ່ເຫັນຫວາ?
ສ້າງ
ດຽວຕິດຕາມໄປນຳກັນທຸກຄົນວ່າພໍແລ້ວຈະໄປເອົາຢູ່ບ້ານໄຫນ ແລ້ວກໍບ້ານຫຼັງໄຫນນະຄະທຸກຄົນ. ດຽວທຸກຄົນ ບັນຍາກາດຍາມແລງໆ ອັນນີ້ປ້ຳນ້ຳມັນເພິ່ນກໍປິດເນາະ. <laughs> ນີ້
ແຕ່ວ່າອາຫານ ເວລາເຮົາກິນອາຫານມັນເຫຼືອແລ້ວ ແນວມັນບໍ່ຢາກໃສ່ຕູ້ເຢັນຫັ້ນນະ.
ໂອ້
ໃສ່ຕູ້ອັນນັ້ນໄວ້.
ໃສ່ເຢັນ
ເຂົາເອີ້ນຕູ້ກັບເຂົ້າ ຕູ້ໃສ່ອາຫານ.
ຕູ້ກັບຂ້າວ. ໃສ່ເພື່ອບໍ່ອັນ ແລ້ວເຮົາກໍເອົານ້ຳງອຍໄວ້ຕີນນະເນາະ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ມົດເຂົ້າແມ່ນບໍ່?
ແມງວັນບໍ່ໃຫ້ມົດເຂົ້າ.
ອັນນີ້ຊິແມ່ນຕະຫຼາດ. ໂອ້ຍ ຄົນ ນີ້ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກໍເດີນທາງມາບ້ານ ຂອນວັດ ຂອນວັດນະທຸກຄົນເນາະ ຊິເຂົ້າໄປບ້ານສຳຄອນ ເຊິ່ງພໍແລ້ວກໍຊິໄປທາງນີ້ເນາະ. ນີ້ ເພິ່ນເລີ່ມໄປຮັບລູກຮັບຫຼານມາແຕ່ໂຮງຮຽນ. ຮະ? ບໍ່ເອົາເງິນໃຫ້.
ໄດ້ເອົາເງິນໃຫ້ພໍ່
ແລ້ວຊິເຮັດແນວໃດລະ?
ມື້ໜ້າຈັ່ງເອົາໄປໃຫ້ເພິ່ນ ກົດເງິນບໍ່ໄດ້.
ອໍ ກົດເງິນບໍ່ໄດ້.
450,000.
450,000 ຕົກເງິນບາດກໍຊິປະມານຈັກ
ປະມານພໍດີ 1,000.
ພໍດີ 1,000 ເນາະ. ອັນນີ້ຊິແມ່ນນັກຮຽນທີ່ເພິ່ນເລີກໂຮງຮຽນ ເພິ່ນກໍຍ່າງເມືອ ເພາະສົງໄສເພິ່ນນ້ຳມັນໝົດເດ້ເນາະ.
ຂີ່ໄປຂີ່ມານ້ຳມັນເບິດ ບໍ່ມີບ່ອນໃສ່.
ບໍ່ມີບ່ອນໃສ່ເດ້ເນຍ ອັນຈຸງຍ່າງເອົາ.
ແຕ່ວ່ານ້ຳມັນດຽວນີ້
ອັນນີ້ຊິແມ່ນລົດຮັບສົ່ງນັກຮຽນເນາະທຸກຄົນເນາະ.
ໄດ້ມາມອນ
ລົດຮັບສົ່ງນັກຮຽນ ເລີກໂຮງຮຽນແລ້ວເພິ່ນກໍຊິພາໄປສົ່ງຢູ່ບ້ານຢູ່ເຮືອນນະຄະທຸກຄົນ.
เอาอยู่นี่
เขาอยากอยู่บนไหน
บ้านนี่เนี่ย
โอ้ วันนี้ทุกคนนี่ฮอดแล้วนะคะ ทุกคนนี่สิเป็นเพิ่นเฮ็ดไม้เฮ็ดหยังอยู่นี่เออเพราะอันนี้มันเฮือนรีดเหรอวะ <laughs> จิ้งหรีดหมูลูก
นี่เลย
เรือ ไปเดี๋ยวลงไปเอาเนาะ ไม่อะไร มีรถไฟฟ้าเลี่ยนมาทางหน้าหั่น เดี๋ยวถอยรถก่อนนะคะทุกคน ตื่นเต้นหน้าตาจะออกมายังไงไปดูกันเลยทุกคน ใครทางหลังไอ้พ่อ หามตู้ไปนะทุกคน
งามอยู่ได้ทุกคนนะ
เนาะสีงามไหมเนาะ
ได้จ่ายเงินก็ได้
<laughs> ไป
เฮ็ดเด็กวันนี้ จริงเนาะ ทำไมอันนี้เป็นชีวิตอันนี้ ใส่รถมาได้
ได้ที่
ถ้าใส่รถมาได้มีได้ไปเอารถอีแตนมาใส่
เขาจะเอาอะไรอ๋อไอ้นั้น
เอากระเป๋าลูกออกมา
เอาบอกไว้ได้เอาก่อนเหอะ
เอากระเป๋าลูกออกอะไร
ปล่อยให้ก่อนก็ได้
บอกกระเป๋าออก
กำลังขึ้นไป โยกโยกโยก โอ้ <laughs>
อะไร
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
เอาบอกอันนั้นแอนนี่ไป เนี่ยเอาบอกอันนั้น
โอเค
ฮะ
อัดได้หมดแล้วพอวันนี้นะ
มาอัดบ่ได้มาให้หนูจับ บ่ได้พ่อ
ให้คอยก่อนนะ อ๋อได้อยู่เนาะ ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
พัดไปถอยออกมาเนาะบัว แล้วมันจะเอาเงินมาให้เด้อ
บ่ได้จ่าย
ไม่ได้จ่ายแต่บัตรมีนะได้ขึ้นทางนั้นเลยดิทางนั้นไข่เลยดิ
เอิญ
งามอยู่
รู้แล้วน้องไม่ได้เข้า
น้ำลายสิแปลงข้างหลังนะทุกคนซึ่ง เงินแม่น้องดีมยังกดมาบ่ได้นะทุกคนเนาะ
ทุกคนเอาน้องดีเข้าไปในมีใด
ก็เลยว่าอันติดหนี้เพิ่นไว้ก่อนแล้วว่ากดเงินได้แล้วก็ค่อยเอามาให้เพิ่น
ทุกคนหูนี้ใหญ่น้องดีเขาได้เลย
ฮะ
หูนี้ไหนดีเขาได้เลย
แม่นว่ะ
น้องก็เข้าได้
เอ้ยเข้าได้สินะ
ไอ้นี่อยู่หั่นน่ะเนาะไอ้ที่
<laughs> เดี๋ยวไปกันว่าทุกคนว่าแม่เวิร์นจะดีใจตื่นเต้นหรือว่าสิรู้สึกจังใดเนาะว่าได้ตู้ข้าวมาใหม่ แล้วก็ลักษณะสิถูกใจแม่เวิร์นหรือไม่ <laughs> เดี๋ยวสิเดินทางเมือกันเลยเนาะ
ดึงขึ้นบ่ได้
นี่ทุกคนตอนนี้ก็เดินทางเมือแล้วเนาะไปลุ้นกันว่าแม่เวิร์นจะถูกใจสเปคตู้ข้าวแบบนี้หรือไม่ <laughs> ซึ่งเงินก็ยังไม่ได้จ่าย <laughs> เอามาก็ละ
แม่เวิร์นถึงใจแล้วค่อยไปขอเงินแม่เวิร์น
บ่แม่นกดเงินไว้แล้วเนาะก็เลยว่ายังบ่ได้มาจ่ายเดี๋ยวถ้ากดได้แล้วค่อยมาจ่ายบัดเดียว ถึกทั้งหมด400,000 กีบตกเงิน
150,000 เนาะ
อ่ะ 450,000ตกเงินบาทก็10,000 1,000เป๊ะๆหน่อยเหรอพ่อ
เอออีกพันหนึ่ง
นี่ทุกคนรถทับส่งนักเรียนปิ้ว ร้านขายยา โอ้พ่อเพิ่นเริ่มขายมังนัดแล้วนะพ่อเนาะ มากของเขาคือว่ายังบ่สุกเทื่อ
สุกอยู่สุกหน่อย
แต่หักอันสุกเทื่อละมากแล้วพ่อเนาะแบบบ่สุกพร้อมกันหมดหั่นนะ
มันง่ายนะของเพิ่นก็หลายเป็นหลายพันหมาก
เยอะ ฮอดพันซะบ่ เกิ
ส่วนหลายๆเนาะส่วนเจ้ากว้างเขาเจ้าก็ฮอด
น โอ้เงินหลังนี้แล้วละสร้างบุตรเดียว ไป นี่ทุกคนทางนี้ป้าดน้ำ พุ่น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  พุ่น
เป็นแอ่งเลย
เป็นห้องมาเลย
น้ำล้นจากคลอง
ทุ่งนาแล้วเนาะล้นจากทุ่งนาก็เลยแบบมาแบบอยู่แถวกลางทาง
จากคลองอันนี้แหละเขาไปถมดินบ่อท่อใส่
เนาะแมน
ท่อแล้วก็ออกมา
ใกล้ชอดบ้านเขาแล้วนี่บ้านโพนม่วง ใกล้สีฮอดเฮือนแล้วค่ะทุกคน นี่ทุกคนตอนนี้ก็หามไว้เฮือนเนาะลักษณะก็สิประมาณนี้ นี่ อึดโอ้ เจ็บมือ นี่พ่อกว้างเลยเนาะพ่อเนาะข้างในเนาะ
อืม
ทุกคน เมื่อกี้น้องดีลองเข้าไปเข้าได้บนทุกบ่อนเลย
ใส่อาหารบ่ได้หลายเด้
นี่ทุกคนแม่เวิร์นหาแต่มา
สบายดี
แม่
แล้วดีมก็ไปละอาบน้ำฮ้อน
ตู้อันนี้อะไรก็
450,000 กีบ
บรุษให้เลยวะ
เออบุรุษจากกีบ
บ่ได้จ่ายเงินด้วยกันเด้อ
ไม่ได้จ่ายเงินวะ
ยังแท้
ไม่จ่ายเงินแปลว่าดาว
โดย แปลว่าดาว
เบิ้งน้องดีเอาการ์ตูนไปไว้ไหนให้แล้วก็ไปนอนลิ้น
<laughs> บนนอนไอ้ดี
พักอยู่เนาะ
คักอยู่ เงินแม่จะไปจ่ายคนมือใดนะ
อื่นพอแล้ว
มือกันเนาะ
ว้าว
ไปช่วยไอ้แม่มันไม่มีใครจะเชื่อ
อะ เอ้ยดิมเฮ็ด ป้าน้องดีอยู่เถอะ
<laughs> น้องไม่ดี
เอาไว้นี่ก่อนจังได้ไอ้พ่อแล้วเฮ็ดอันเฮือนครัวเดี๋ยวแล้วมันจังเอาไปไว้เฮือนครัว
ทุกคนบัดนี้แม่เวิร์นเอิญพอแล้วว่า
โอ้เนาะนี่ อันนี้พอแล้ว พอแล้วเฮ็ดปูพื้นให้เพียงเก้าเนาะเนาะ
สบายดีทุกคนสบายดีโอ้เปื้อนขนาดเลย
<laughs> พอความรู้สึกเอ้ยแม่ความรู้สึกแม่นี่เป็นอะไรตู้นี่นะ
โอ้ก็ดีใจนะเนาะ เพราะว่าจะได้เอาอาหารใส่บ่เอาอันติบข้าวติบน้ำไว้แล้วเพราะว่า ทางอันตีนตู้นี่เฮาสิเอาอัน
น้ำ
แค่จะเอาอย่างมาใส่ เพื่อบ่ให้หมดขึ้นเนาะ
นี่ทุกคนเห็นไหมแม่ตีนนี่นะถ้าแม่ใช่อะไรนะ
แม่ว่า
คิดอยู่
ว่าจะเอาน้ำมาตั้งเลยพัดยันลูกอาจจะใช้สองชั้นเนาะเอาน้ำใส่ตุกนึงแน่ภาชนะอันนึง
ส่ง ภาชนะ
แล้วก็เอาอันนี้ซุปเซอร์กระตุกมือน้ำที่
อูด่านเปื้อน อ๋อสิประมาณนี้เนาะ
เพื่อบ่ให้มดขึ้นไปจึเขาเนาะ
แม่
ตอนนี้เราทรมานขนาดเลยมดตามมดนี่
แม่เพราะว่าอัน450,000 กีบตกเงินบาทมันพันพันเป๊ะๆเลยบ่
เออพอดี1,000 บาท ปี1,000 บาท
พอดี1,000 บาทเนาะ
แม่น
ราคาไทยเท่าไดเนาะถ้าอันนี้ทุกคนนี่ตู้ก็สิเป็นลักษณะแนวนี้เนาะนี่
ขายไทยบาท
สิอยู่ทางในนี่
ไปลงเถอะลงเถอะ
โอ้หอมกินไหม เฮล <laughs> ทางดิมไปสระผมมาใหม่ทุกคนนี่ หลังคาวันนี้พอแล้วยังบ่ได้มาเอาเทื่อ เดี๋ยวน้องดีมสิพาเบิ่งคนครัวหน่อยนึงนะทุกคนเนาะนี่แถวนี้พอสิก้อนะพ่อเนาะ แม่นบ่แถวนี้พอสิก้อเป็นแบบบ้อนแต่งกินให้นะแม่นบ่
บ่อนวางเครื่องของนะ
โอ้นี่ทุกคนหม้อเกาะกันเลย
บ้านนคร
อันอีกหน่อยเดียวก็แล้วแล้วเนาะเหลือแต่ซื้ออันประตูซะนี่แต่บางทีก็ไปซื้อพอแล้วเสียดเอง ถ้ามีงบก็สิซื้อ
โอ้ก็สิได้ซื้อที่ เรื่องไปถือ
<laughs> เบิ่งตัวจริงเนาะ
มัน เขาบอกว่าตัดมัน
บ่ฮู้
โอ้ย
อันนั้นแม่เวิร์นแต่งกินอยู่บ่ทันก่อน นี่กระเบื้องอย่างกระมุงแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะ
แล้วยังก็มีแต่ยังสิโบกยังอีหยังสิธรรมดาเฮ็ดโบกเฮ็ดกะโลกะเล่แล้วก็แล้วล่ะ
ยังโบกแล้วก็ กะโล่นะแม่เนาะแล้วก็ประตูแล้วก็แล้วเนาะ
ใกล้สิแล้วล่ะทุกคนใกล้จะได้อยู่
ใกล้จะได้อยู่แล้ว ว่าแม่ยังสีกว่านี่นะ เขียนสีเหือนหมดเลยเหรอวะ <laughs> ขนาดบัวแล้วทุกคนยังมาแต่งอยู่ในนี้ละ เพราะว่าแต่งอยู่นอกกับฝนผ่าเนาะ
แม่นฝนตกใจเปียกหมด
ว่ายามฝน แม่นแล้วทุกคน โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ารวมๆกับตู้ใส่กับข้าวหรือว่าใส่อันถ้วยใส่บ่วงก็งามแล้วก็อันใหญ่อยู่เนาะทางในเนาะ <laughs> คนครัวก็ใกล้ชิแล้วแล้วที่ได้อยู่แล้วนะทุกคนสำหรับคลิปนี้จังไหนก็ฝากทุกคนดูโฆษณาให้น้องดีมกับน้องด้าด้วยนะคะ จังไหนก็ขอขอบคุณที่ทุกคนมาดูคลิปน้องดีมกับน้องด้าแต่ต้นจนจบ จบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมกับน้องด้าคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
ติ้ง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 
เพื่อเป็นพาดคลิปใหม่จากน้องดีน้องดา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า <laughs> บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน <laughs> บ๊ายบายดู บ๊ายบายแกมาดิม
สบายดีไหม
แกมาดิม สวัสดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย